สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้า โครงการปรับปรุงพันธุ์และผลิตพันธุ์ผัก ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บนพื้นที่ แปด ไร่ สำหรับวิจัยและผลิตพันธุ์พืชพระราชทานชนิดใหม่ๆสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ นำไปขยายพันธุ์เพื่อแจกจ่ายให้แก่ราษฎร ปัจจุบันมีพันธุ์พืชผักจำนวน สิบสี่ พันธุ์ประกอบด้วย ถั่วฝักยาวจำนวน หกพัน ถั่วแขกจำนวน สองพัน พริกจำนวน สองพัน ผักกาดหอมจำนวน สองพัน มะเขือเปราะจำนวน หนึ่งพัน และแตงไทยจำนวน หนึ่งพัน โอกาสนี้พระราชทานชื่อถั่วพูสีม่วงพันธุ์ใหม่ว่าของชอบ ซึ่งให้ผลิตผลจำนวนฝักสูงออกตลอดทั้งปีมีความสม่ำเสมอ และมีความคงที่ทางพันธุกรรม และพระราชทานชื่อผักกาดหอมกลุ่มคอสพันธุ์ใหม่ว่าของขวัญ เป็นผักกาดหอมคอสสีแดงที่ทนอากาศร้อน อายุเก็บเกี่ยวสั้นให้ผลผลิตสูง มีความสม่ำเสมอ และมีความคงที่ทางพันธุกรรม นอกจากนี้มีการปรับปรุงพันธุ์ขมิ้นชันเพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ ผลผลิตสูง ทนทานต่อโรคและแมลง มีสารเคอร์คูมินสูง ช่วยลดการอักเสบต่างๆของร่างกาย และลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปัจจุบันสามารถวิจัยได้จำนวนสองสายพันธุ์ใหม่ ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการขึ้นทะเบียนพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธีสนามวังซ้าย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดงานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เกษตรอาหารสุขภาพ จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี การก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรแก่ประชาชน รวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเกษตร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพันธุ์พืชพื้นเมืองสี่ชนิด ประกอบด้วยพันธุ์ฝรั่ง พันธุ์พริก พันธุ์ขมิ้นชัน และพันธุ์ดาวเรือง ในโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน จากความหลากหลายสู่ความงดงาม ฉลองมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ เก้าสิบ ปี โดยการจัดงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ การสัมมนาทางวิชาการ การจัดแสดงแปลงสาธิตและฐานเรียนรู้เกษตร และศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา ไฮไลท์อยู่ที่บริเวณโดมพันไม้ ซึ่งภายในจัดแสดงนิทรรศการก้าวนวัตกรรมเกษตรแม่โจ้สู่ความยั่งยืน แสดงพันธุ์ผักชื่อพระราชทานที่ทรงส่งเสริมที่ส่งเสริมสู่เกษตรกร นิทรรศการการค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลก อาทิ ปลาค้อสมเด็จพระเทพ และปลาค้อลายเสือแม่โจ้ นิทรรศการการค้นพบตั๊กแตนแม่โจ้แพร่ ตลอดจนการจัดแสดงผลงานเด่นที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ อาทิข้าวหอมแม่โจ้ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวหอมพันธุ์ใหม่ กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่ของโลก ปทุมมาสายพันธุ์เพื่อการส่งออก นอกจากนี้ยังมีการประกวดกล้วยไม้และไม้ดอกไม้ประดับชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดปลาสวยงาม และการจัดจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร และสินค้าโอท็อป ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้